สำหรับผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานและความสามารถของนักเรียน เรียนได้แปดวันสำหรับคอร์สการเพิ่มเติมเทคนิคการตัดซอยขั้น advance ผมชาย นะครับอขอด้านข้างหน่อย ลักษณะรูปแบบการตัดซอย นะครับและเซตทรงผมแฟชั่นจะเป็นลักษณะเล่นปลายผม นะครับรูปแบบทรงจะเป็นลักษณะรองทรงต่ำประยุกต์นะครับ คือรองทรงต่ำแฟชั่นนั่นเองขอด้านหลัง ทางด้านการตัดซอยบุคลิกภาพต่างๆจะมีใน YouTube อีกอคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนคนนี้ถูกฝึกความเป็นมืออาชีพทางด้านการ ตัดซอย และทางด้านบุคลิกความคล่องตัวที่สูงนะครับอขอด้านข้าง นะครับ โอเค ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่เกินสามเดือนขอด้านหน้าเลยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่นโดยตรงพัณขศิลป์นะครับ ดูผลงานและความสามารถนักเรียนของสถาบันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ เอ็น ดับเบิลยู ดอท พัณขศิลป์นะครับหรือ YouTube ช่องทาง YouTube search เทพกรรไกรประเทศไทยนะครับโอเค